บทที่สิบสาม คุกแห่งซารัก ทางเดินอันมืดทึมไม่ได้ต่างจากคุกหรือที่คุมขังทั่วไป แม้ซารักจะเป็นมหาประเทศอันเรืองอำนาจและมี ความสวยงามไปทั่วทุกส่วนของประเทศ แต่คุกอย่างไรเสียก็คือคุกที่คุมขังนี้สร้างภายใต้แนวคิดเดียวกันทั่ว ก็นั่นก็คือสร้างอย่างไรก็ได้ให้นักโทษอยู่ได้อย่างลำบากที่สุด ทางเดินทั้งแคบทั้งชื้นแฉะเหม็นอับและสกปรกนายทหารนำทางมหาสุลต่านสู่ที่คุมขังแห่งพระนางอันดับสูงแห่งซารัก บัดนี้ดาน่าอยู่ในสภาพต่ำต้อยอีกทั้งยังถูกพามาขังทั้งที่ยังเปลือยเปล่า เห็นได้ชัดว่าคัตซิมจงใจให้นางนั้นได้อาย ได้รับความอับอายเท่าที่เขาได้รับจาก การกระทำของนางมหาสุลต่านนั่งลงเบื้องหน้าพระคู่มั่นโดยมีกำแพงที่ทำจากซี่เหล็กอันแข็งแรงกั้นขวางอหนู กลิ่นสนิมและน้ำเน่าอบอวลอยู่ภายในคุกอันโสโครกนี้ คัตซิมกล่าววาจากับพระคู่มั่นด้วยถ้อยคำที่สุภาพและไม่มีอารมณ์ใดๆเจืออยู่เลย เป็นความเงียบสงบจนน่าหวาดกลัว ข้ารักเจ้าไม่พอหรือดาน่าข้าเลี้ยงดูเจ้าดีไม่พอกระนั้นหรือ ข้าไม่เก่งเรื่องบนเตียงปรนเปรอเจ้าไม่อิ่มเช่นนั้นหรือ ข้าไม่เอาใจใส่เจ้างั้นหรือเหตุใดจึงทำสิ่งต่ำทรามเยี่ยงนี้กับข้า ดาน่าเจ้าทำให้ข้าเสียใจทั้งทุกข์ใจทั้ง อับอายเหตุใดเจ้าเลือกทางนี้เป็นถึงพระคู่มั่นแห่งมหาสุลต่าน เอาซารักเหตุใดเจ้าจึงใฝ่ต่ำเช่นนี้ คำก็รักไม่พอสองคำก็ใฝ่ต่ำไม่แน่ว่าเป็นข้าหรือท่านกันแน่ที่ใฝ่ต่ำ ชู้ของข้าเป็นถึงแม่ทัพใหญ่แต่ของท่านนั้นเป็นเพียงนางเชลย ท่านถามข้าว่าท่านรักข้าน้อยไปหรือ ท่านถามข้าว่าดูแลข้าไม่ดีหรือ ท่านยังถามข้าว่าท่านใส่ใจข้าไม่พอกระนั้นหรือคำตอบท่านรู้ดีอยู่แก่หัวใจตัวเองคัดซิม ในสายตาท่านแท้จริงแล้วยังมีข้าดาหน้าอยู่อีกหรือ ถามใจตัวเองดูเถิดมหาสุลต่าน ไม่มีก่อนหน้าที่ข้าจะรู้ว่าเจ้ามีชู้ใจข้าก็ไม่มีเจ้าแล้ว เรามั่นกันเพราะเหตุผลทางการเมืองทั้งข้าและเจ้าต่างรู้ดีกว่าใคร ข้ารักชากีล่าหมดหัวใจนั้นจริงอยู่ แต่เจ้าจะเอาเรื่องนี้มาอ้างเพื่อคบชู้ไม่ได้ดาหน้า เจ้าเป็นถึงพระคู่มั่น เจ้าเป็นถึงสายเลือดเดียวที่เหลืออยู่ของราชวงศ์ซารักเดิม เหตุใดเจ้าจึงทำตัวเยี่ยงนี้มันควรแล้วกระนั้นหรือ จะควรหรือไม่ข้าก็ได้ทำไปแล้วคัดซิม ต่อให้พูดยังไงเรื่องมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากนี้หรอก ข้าประหารคนรักของเจ้าไปแล้วอีกไม่นานนักข้าก็จะสั่งประหารเจ้าเสีย มีอะไรจะพูดกับข้าอีกหรือไม่ดาน่า มีสิ่งใดอยากจะแก้ต่างให้ตัวเองหรือไม่ หากมีข้าก็จะยอมฟัง หากไม่มีพวกเราก็คงไม่มีเรื่องจะต้องพูดกันอีก ข้าให้โอกาสเจ้าได้พูดดาน่า คนรักหรือท่านว่าท่านประหารคนรักข้ากระนั้นหรือคัดซิม แม่ทัพโง่นั่นไม่ใช่คนรักของข้า มันเป็นเพียงหมากเป็นแค่หมากตัวหนึ่ง เพียงนั้นเป็นลิ่วล้อที่จะช่วยให้ข้าได้ดินแดนต่างๆมาไว้ในครอบครอง ท่านประหารมัน สิบครั้งข้าก็ไม่รู้สึกอะไรคนรักของข้ามีเพียงคนเดียวนั่นก็คือท่านเพียงแต่ท่านไม่ได้รักข้าแม้เพียงนิดท่านรักคนอื่นหลงคนอื่นจนลืมไปแล้วว่ามีข้าอยู่หากข้าคบชู้หนึ่งครั้งท่านก็ว่าผิดแล้วตัวท่านเองที่มีนางกำนัลเป็นร้อยเป็นหมื่นนั้นไม่ผิดบ้างหรือท่านไม่ผิดต่อมนเทียนบานก็จริงแต่ท่านไม่คิดว่ามันผิดต่อข้าบ้างหรือท่านเชิดชูข้าไว้เหนือสิ่งใดก็จริงแต่ท่านไม่เคยดูแลข้าเลยข้าเหงาก็ผิดงั้นหรือหญิงชายแท้จริงต่างกันนักกลับกันหากวันนี้เป็นข้าได้เห็นท่านเริงชู้อยู่เป็นเตียงข้าก็คงต้องทำใจยอมรับเพราะท่านไม่มีวันผิดเป็นแบบนั้นใช่หรือไม่มหา สุลต่านคัตซิมอัลซารักเจ้าพูดพอหรือยังดาน่ายังยังมีอีกเรื่องที่ข้าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตกนั่นก็คือแท้จริงผืนทรายแห่งซารักทุกตารางนิ้วล้วนต้องเป็นของข้าราชสกุลแห่งข้าเสียเนื้อหลั่งเลือดต่อสู้เพื่อให้ได้มันมาแต่ที่สุดทำไมกลายเป็นของพวกท่านนักรบต่ำต้อยพวกเจ้ายึดครองอำนวยของท่านปู่ข้าพวกเจ้าฆ่าท่านปู่แล้วขึ้นเป็นสุลต่านพ่อของท่านนั่นแหละคัดซิมประเทศ นี้ควรเป็นของข้ามิใช่หรือท่านจับเจ้าของประเทศมาขังไว้ในคุกชื้นแฉะแบบนี้เจ้าไม่รู้สึกผิดบ้างหรือเจ้าหมิ่นเกียรติข้าย่ำยีความรักที่ข้ามีต่อท่านหากจะประหารก็รีบลงมือท่านอย่าให้ข้าต้องน่าสมเพชมากไปกว่านี้เลยคัดซิมทหารหาเสื้อผ้าให้นางใส่รอฟังคำสั่งข้าเรื่องประหารให้ยืดออกไปก่อนท่านใจอ่อนคัดซิมท่านยอมใจอ่อนกับข้าท่านยังเหลือความรักที่มีต่อข้าอยู่ใช่หรือไม่ท่านรู้ว่าตัวเองผิดต่อข้าจึงไว้ชีวิตข้าท่านช่างดีกับข้านักท่านคัดซิม เจ้าผิดแล้วดาน่าข้าเห็นแก่บูรพกษัตริย์อันเป็นสายเลือดของเจ้าต่างหากเป็นเกียรติเดียวที่ข้ามองเห็นในตัวเจ้าตอนนี้ฟังให้ชัดนะดาน่าบัดนี้ข้าเกลียดเจ้ามากและอยากทำลายทิ้งเสียโดยไวเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอยู่เฉยๆไปจนกว่าจะได้รับคำสั่งใหม่จากข้าโทษตายอาจถูกลดเว้นให้แต่อย่าคิดว่าเจ้าจะได้อยู่สบายนางหญิงชั่วช้าไม่รู้จักอิ่มจักพอ ห้องนอนของชากีล่าเวลาต่อมาคัตซิมเดินเข้ามาในห้องนอนของชากีล่าเป็นเหตุบังเอิญที่ทำให้เขารู้สึกส่วนตัวเป็นอย่างมากเมื่อเข้ามาถึงแล้วได้เห็นว่าไม่มีคนอื่นอยู่เลยตอนนี้มีเพียงชากีล่าเท่านั้นที่นอนอยู่บนเตียงกลางห้องคัตซิมเดินเข้าไปหาชากีล่าด้วยท่าทางอ่อนแรงสีหน้าของเขาไม่สู้ดีนักชากีล่าเองก็ไม่ได้นอนหลับอยู่อันที่จริงนางตื่นนานแล้วและได้ รู้ข่าวในวังมาบ้างแล้วเหมือนกันเรื่องที่แม่ทัพฝ่ายตะวันออกเป็นชู้กับพระคู่มั่นแต่เรื่องกองทหารนางยังไม่ทราบเรื่องเพียงแต่ว่าชากีล่ายังไม่ได้พูดอะไรนางอยากให้คัตซิมเป็นคนพูดออกมามากกว่าอย่างน้อยที่สุดคัตซิมก็จะได้ระบายความอัดอั้นตันใจของเขาออกมาด้วยปากของตัวเองเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ชากีล่ารู้สึกเป็นห่วงคัตซิมไม่น้อยเธอมองหน้าเขาอย่างเป็นห่วงก่อนจะกวักมือเรียกให้คัตซิมมานั่งข้างๆมหาสุลต่านเดินมานั่งที่เตียงด้วยท่าทางอิดโรยเขาจับมือหญิงคนรักเอาไว้ ตื่นนานแล้วหรือชากีล่าข้าเพิ่งตื่นก็ตอนที่ท่านเข้ามานี่เองคัตซิมข้างนอกเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านเป็นอะไรหรือเปล่าสีหน้าท่านดูไม่ดีเลยแม่ทัพฝ่ายตะวันออกสั่งเคลื่อนกองทัพเพื่อโจมตีอัสตาฟ จริงหรือแล้วท่านทำยังไงท่านคัตซิมอย่าให้กองทหารไปโจมตีอัสตาฟนะข้าขอร้องข้าสั่งการเรียกกลับมาแล้ว เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงอีเรื่องก็คือแม่ทัพเลวนั่นเป็นชู้กับดาน่าท่านพูดออกมาเถอะคัตซิมหากมันจะพาทำให้ท่านสบายใจขึ้นอีกเป็นร้อนเป็นหมื่นเรื่องข้าก็จะฟังแม่ทัพเลวนั่นข้าสั่งประหารไปแล้วและไปคุมการประหารด้วยตัวเองส่วนดาน่าข้าสั่งให้ขังไว้ชากีล่าข้าควรทำอย่างไรกับนางผู้นั้นดี ท่านท่านคัตซิมท่านคงรักพระนางดาน่ามากสินะเห็นแบบนี้แล้วถึงจะปวดใจนิดหน่อยแต่ข้าก็เข้าใจดีเพราะรักมากจึงไม่กล้าทำสิ่งใดรุนแรงใช่หรือไม่ล่ะท่านคัตซิมจะว่ารักนางก็คงไม่ถูกต้องข้ารักเพียงเจ้าเกิดมาข้าก็ยังไม่เคยรักใครหญิงนางแรกที่ข้ารักเป็นเจ้าไม่ใช่นางหากแต่ข้าผิดต่อดาน่าเป็นอย่างมากทั้งเรื่องความรักและเรื่องอื่นๆอีกทั้งตระกูลข้าก็ผิดกับราชสกุลของนางข้าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนางต้องเป็นเช่นนี้ทั้งหมดอาจเป็นเพราะข้าก็เป็นได้ข้าไม่อาจสังหารนางได้ชากีล่า ข้าควรทำเช่นไรจึงจะเหมาะสมกับความผิดของข้าและนางเจ้าบอกข้าได้หรือไม่ มหาสุลต่านคัตซิมเห็นท่านเป็นแบบนี้ข้าก็ยิ้มได้ไม่ใช่ยิ้มเพราะว่าเห็นท่านมีทุกข์หากแต่ที่ข้ายิ้มได้ก็เพราะท่านเองก็มีใจเมตตาแล้วจริงๆหากเป็นท่านเมื่อก่อนเวลานี้พระนางดาน่าคงตกอยู่ในสภาพเดียวกับแม่ทัพนั่นไปแล้วแต่ท่านยังมีสติมากพอที่จะไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆท่านเป็นคนใจดีอย่างที่ข้าคิดเอาไว้ไม่ผิดแต่เรื่องวันนี้มันอยู่ภายใต้การตัดสินใจของท่านนะท่านคัตซิมพูดให้ฟังง่ายเข้าแท้จริงเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องในครอบครัว ท่านก็ตัดสินไปตามสมควรเถิดมหาสุลต่านตามสมควรสิ่งใดคือตามสมควรกันละชากีล่าตามสมควรก็มีความหมายว่าตามแต่ใจของท่านอย่างไรล่ะท่านคัตซิมไม่ว่าท่านจะตัดสินแบบไหนก็ไม่มีใครโทษท่านหรอกแม้ว่าท่านจะตัดสินคืนตำแหน่งให้พระนางข้าก็จะไม่ขัดขวางท่านเลยขอเพียงเป็นความตั้งใจของท่านข้าและคนอื่นๆก็พร้อมจะยอมรับได้ เจ้ารู้ใจข้าจริงๆชากีล่าขอบคุณมากที่รักและเชื่อใจข้าเมื่อตัดสินความไปแล้วท่านเองก็เลิกคิดอะไรให้มันฟุ้งซ่านเสียเถิดกลับมาเป็นสุลต่านคนเดิมของข้าของซารักเถิดนะข้าให้ท่านเศร้าโศกได้แต่ข้าไม่ให้ท่านเศร้าโศกนานนักหากเกินกว่าวันพรุ่งนี้ไปท่านยังทำใจไม่ได้ข้าจะถือว่าท่านไม่รักข้าตกลงตามนั้นนะท่านคัตซิมเจ้าบีบคั้นข้าทำไม่กันเนี่ยชากีล่า ชากีล่าหัวเราะชอบใจที่คัตซิมทำหน้าคิ้วขมวดไปกับคำพูดของนางอันที่จริงชากีล่าไม่ได้คิดแบบนั้นเพียงแต่อยากเห็นคัตซิมยิ้มก็เท่านั้นเอง ซึ่งก็ดูว่าจะได้ผลคัดซิมคลายความกังวลลงมากแล้วเขานอนอยู่ข้างๆตัวชากีล่าแล้วกอดนางเอาไว้โดยไม่ลุกไปไหนเลยตลอดทั้งวันและในเวลาที่อยู่ร่วมเตียงกันก็ไม่มีใครพูดอะไรแม้เพียงคำชากีล่ารู้ดีว่าคัดซิมต้องการเวลาที่จะทำใจและเวลาที่จะฟังความคิดของตัวเขาเองนางเลยเลือกที่จะไม่ พูดอะไรเลยเพื่อให้คัดซิมไตร่ตรองสิ่งที่เขาควรทำ วันเวลาผ่านไปหลายวันแล้วสิ่งต่างๆล้วนดีขึ้นเป็นลำดับรวมไปถึงความสัมพันธ์ของชากีล่ากับคัตซิมาด้วยหลายวันที่ผ่านมาพวกเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาจนไม่ว่าใครในพระราชวังต่างต้องยิ้มให้อย่างอิจฉา อีกทั้งชากีล่าก็สบายใจขึ้นมากเมื่อได้รู้ว่ากองทหารแห่งซารักกลับมาประจำที่เมืองแล้วนั่นแสดงว่าคำสั่งของคัตซิมไป ถึงกองทหารก่อนที่จะมีการเข้าโจมตีแผลของชากีล่าดูเหมือนจะดีขึ้นทุกวันและอาการอ่อนเพลียของนางสิ่งเดียวที่ดูเหมือนจะไม่หายขาดก็คือแขนขวาที่ได้รับบาดเจ็บของนางดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเท่าเดิมเรื่องนี้ทำให้คัตซิมเป็นกังวลมากแต่ดูเหมือนดาน่าจะไม่เป็นกังวลเลยแม้เพียงน้อย ชากีล่าแขนขวาเจ้าไม่ดีขึ้นเลยหรือคณะแพทย์บอกว่าเจ้าไม่ยอมกินยาตามที่พวกเขาสั่งเจ้าเป็นอะไร อีกล่ะแขนขวาข้าก็หายดีแล้วท่านก็เห็นนี่คัดซิมแผลก็สมานะกันดีแล้วอีกไม่นานก็หายสนิทท่านจะกังวลทำไม ส่วนเรื่องยาข้าหายแล้วจะต้องกินยาทำไมอีกท่านไม่กินเองท่านไม่รู้หรอกว่ามันขมนักหนาคณะแพทย์นี่ก็ขี้ฟ้องจริงๆเรื่องเล็กน้อยก็ต้องให้รู้ถึงท่านจนได้เล็กน้อยที่ไหนกันละชากีล่าหมอบอกว่าแขนขวาของเจ้าไม่ค่อยมีแรงต่อไปจะกระโดดโลดเต้นไม่ได้ แล้วนะอีกอย่างเจ้านะเป็นหญิงจอมบูต่อไปก็สู้ใครไม่ได้แล้วนะทำไมข้าต้องไปสู้ใครด้วยล่ะต่อไปก็ให้ท่านดูแลข้าไงล่ะท่านคัตซิมท่านจะให้คนรักของท่านดูแลตัวเองจริงๆนะหรือใจร้ายจริงๆเลยนะอย่ามาเล่นลิ้นเลยชากีล่าเรื่องยาก็ด้วยหมอบอกให้กินเจ้าก็ต้องกินมันขมข้าก็รู้แต่เจ้าก็ต้องกินถ้าไม่กินข้าไม่รักนะเจ้าดื้อไม่กินยาเมื่อไหร่จะหายไปอีกอย่างเจ้าจะให้ข้าเป็นห่วงไปถึงไหนกันแน่ชากีล่าเห็นว่าข้า เป็นห่วงเจ้ามากใช่หรือเปล่าถึงได้ชอบล้อข้าเล่นนักไม่ใช่ล้อเล่นไม่ได้ทำให้เป็นห่วงแต่ยามันขมท่านไม่เข้าใจหรือคัดซิมข้ากินยาขมขมนี่มาจะเป็นเดือนอยู่แล้วนะเลิกบังคับให้ข้ากินของไม่อร่อยขนาดนี้เสียทีเถอะเอาละเจ้าว่าขมแล้วข้าไม่เข้าใจเจ้าใช่หรือไม่ถ้าเช่นนั้นข้าจะกินก่อนแล้วเจ้าต้องกินตามนะท่านไม่ป่วยจะกินยาเล่นทำไมล่ะท่านคัดซิมยังสติดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยมหาสุลต่าน ข้าไม่ได้บ้านะแต่เจ้านะดื้อเอาล่ะข้ากินละนะ คัดซิมดื่มยาขมจัดเข้าไปคำใหญ่ด้วยเขาไม่รู้ว่าที่ว่าขมมันจะขมถึงเพียงนี้เขาสำลักยาอย่างทรมาน โดยมีเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของชากีล่าอยู่เบื้องหลัง คัตซิมวิ่งไล่จับชากีล่าด้วยความอายนางนั้นวิ่งหนีไปก็หัวเราะไปอย่างมีความสุข ข้ากินแล้วคราวนี้ทีเจ้าบ้างแล้วชากีล่า ใครว่าข้าจะกินท่านอยากกินท่านก็กินแล้วมันเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องที่ข้าต้องทำตามเสียหน่อยนะท่านคัตซิม เจ้าหลอกให้ข้ากินยาขมๆนี่แล้วเจ้าไม่กินหรือ ร้ายมากนะชากีล่าว่าแต่ข้าคงต้องตามคณะแพทย์มา พูดคุยสักหน่อยแล้วล่ะ เจ้าเรียกให้ข้าที่เถิดชากีล่า ท่านจะคุยเรื่องอาการข้าอีกแล้วเหรอ ข้าบอกข้าไม่ได้เป็นอะไรไง ท่านเนกซิมท่านไม่ฟังข้าเลยนะ เปล่า ข้าไม่ได้จะคุยเรื่องเจ้า ข้าจะถามพวกเขาว่าเอายาอะไรให้เจ้ากิน ทำไมมันถึงขมหน้าบัดสีนักหากหมอคนไหนไม่เคยกินยาของเจ้าข้าจะจับกรอกให้หมดเลย จะได้รู้เอาว่าสั่งยาขมแบบนี้ให้คนป่วยกินก็มีแต่ตายกับตาย